โอ้ยเป็นจังได๋มันใหญ่คักใหญ่แน่โอ้ยมันคักมันแน่ซะเด้อเต็มตาละต้นไว้วันนี้ยายจะมาเก็บเห็ดน้ำคู่อีกแล้วมาตอนบ่ายลมกำลังเย็นสบายคิดว่าสิฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดดอกเพราะว่ามันมีห่มอันยูคาอยู่เมื่อวานนี่ยายก็มาเอาดอกเถามันไปแล้วดอกหนุ่มยายก็จงไว้แต่ยายสิไปส่องมึงว่ามันมีหลงเหลืออยู่บ่อันซุ่มมันซุ่มบ่เห็นซุ่มหยังหมู่นี่นะเห็นดอกเดียวอากาศเที่ยงๆบ่ายๆว่าสิฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดดอกฝนบ่ตกก็สิแห้งไปเลยเด้นี่พี่น้องมันอยู่คูมันบ่ได้อยู่อั่นพื้นเรียบๆคูหน้ายายปลูกยูคาไว้ทุกทางเก็บเห็ดกระดอกงามงามลมก็เย็นสบายลมพัดเก็บเห็ดปะนี่ ยังได้เอาไว้เก็บมื้ออื่นอยู่ดอกว่าใหญ่ นี่ โอ้ เห็ดเป็นกอ เห็ดสีม่วงม่วงเป็นกอ ฝนมาตกบ่อัน เน่าง่ายดอกบัด มันเกิดก็ได้ โธ่ เฮ็ดจังไดคือคักแท้น้อนี่ ช่วงนี้ไข่แน่ หนุ่ม โอ้ยบ่คิดว่ามันสิเกิดใบปานนั่นอันจุกขนาซ้ำนั่น ทางนั้น เกิดก่อนวันนี้แม่ ฝนตกมาเราเกิดหลุดบ่ฮู้ใด โอ้ยเห็ดตัวนี้มันดอกนาดอกไงครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย มันเอียงคือโคตรแท้ นั่นไง นี่ โอ้ยเห็ดจังไดมันใหญ่คักนี่แม่ โทษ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 ดอกเห็ด อืมดอกเห็ด ซ่อนเด้ นั่งซออยู่ห่มกัน เพิ่งเด้ ไงคักไงแน่ โอ้ย เป็นคักมันแน่ซะ ดอกเห็ดมีแต่ดอกอ้วนๆว่าอยู่ฝุ่นอ้วนคักแล้วยังบ่ ยังอ้วนไปกว่านี้อีกอยู่ นี่แม่ ดอกเห็ดนะ ไม่แม่นดอกเห็ดอยู่บ่ พูดอ่ะ เก็บมาแล้วมาเลือกหญ้าเลือก หญ้าเลือกใบไม้ออก ปาดขา จักสิไปเก็บหม่องใดแดมันหลายหม่องเก็บ เอาบ่ทัน เห็ดก็ได้ ออกพร้อมกันคักแน่ มาไผหน้ามันผู้ใดก็มี ปลาอยู่ค่าสองสามไรนี่ก็เก็บปานใด ปลูกน้ำข้างหน้าก็มีแล้วเห็ด เกิดคือเก่า เห็นไหม โอ้ยเพื่อนได้พี่น้องเอ้ยเห็ดดอกเห็ดจะได้กระดอก อือหือ นี่นะ โอ้ จังเลยไม่เป็นสิ เก็บใส่กระจาดแล้วก็มานั่งปาดอยู่ห่ม เพราะว่ามันอุ่นคาสั้น ขาคู่หน้ามันสั้น เนี่ยได้อีกกระจาดหนึ่งแล้ว ยายเก็บมาใส่กระจาดแล้วยายก็มาตัด ตัดขา ตัดขาใส่กระตา เพราะว่ามันมีปลามันเห็ดยาก เฝ้าดึงเฝ้าดึงขึ้นมาโลด คือเป็นว่าออกกระจาดมานำ คิดว่ามันสิเก็บยากนี่แหละ เพราะมันหก ข้างหน้ากับท่านได้ตัดตัดตั้งแต่บานเขาหน้าปังคนมันหลุดใหญ่แล้ว หญ้าก็เลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยเต็มตาละต้นยาย รูปผลงานของยาย ได้เห็ดเต็มตาพอดีพี่น้อง มาสวงบาย ตากับตาปใหญ่ดอกตาหน่อยๆตา ประจำตระกูลยายนี่แหละ ประจำซองยายนี่แหละ สรุปคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยยายเก็บเห็ดได้ซ้ำนี่ละมือนี่ อันนี้ก็ตาที่ ที่สี่ เศร้าในสอง สวยมากอีกอะอันนึง แล้วกับใบมากกับอีกอันนึงเป็นสี่ มื้อนี้ได้สี่ตา